สวัสดีครับผมพอดีฤดูกาลนี้ได้ชิมลำไยของลำพูนนะครับอันนี้เป็นลำไยที่ส่งมาจากจังหวัดลำพูนนะครับและในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่าถึงสรรพคุณของลำไยและเหตุผลที่ลำไยเป็นผลไม้ถือว่าเป็นไม้มงคลของจีนเลยนะครับว่ามันมีความเป็นมายังไงเอาแบบคร่าวๆนะครับลำไยที่เห็นเป็นลำไยพันธุ์อีดอครับเป็นลำไยพันธุ์ส่งออกข้อดีของลำไยสายพันธุ์นี้ก็คือเนื้อหนาครับรสชาติหวานหอมอร่อย เมล็ดจะเล็กลีบนะครับเมล็ดด้านในจะลีบผลมีขนาดใหญ่เป็นลำไยสายพันธุ์ที่ผมปลูกติดสวนไว้นะครับลำไยเป็นผลไม้ที่ชอบอากาศเย็นนะครับจะเห็นว่าบางพื้นที่นะไม่ติดดอกออกผลเพราะว่าสภาพอากาศไม่ได้แต่ก็มีวิธีอยู่ด้วยการราดสารโพแทสเซียมคลอเรตนะครับก่อนอื่นมาฟังสรรพคุณของลำไยกันก่อนนะครับลำไยถือว่ามีสรรพคุณต่างๆมากมายเลยโดยตำราแผนโบราณของไทยเนี่ยเขานิยมใช้เมล็ดมาแก้บาดแผลมีเลือดออกนะครับใช้ห้ามเลือดแก้ปวดสมานแผลแก้แผลฝีหนองกลากเกลื้อนประมาณนี้แหละและยังมีงานวิจัยพบว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่สกัดได้จากส่วนต่างๆของลำไยได้แก่พวกเนื้อผลดอกใบเปลือกผลลำต้นกิ่งประมาณนี้แหละ มันจะมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะครับก็คือมีฤทธิ์ในการต้านมะเร็งนั่นเองโดยเฉพาะสารโพลีแซคคาไรด์ที่สกัดได้จากเมล็ดจะมีฤทธิ์ยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งปอดได้นะครับ และเนื้องอกส่วนสารโพลีแซคคาไรด์ที่สกัดได้จากเนื้อผลของลำไยเนี่ยมันจะสามารถยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งหลังโพรงจมูกได้และยังมีฤทธิ์ต้านเนื้องอกในหนูที่ถูกเหนี่ยวนำให้เกิดเป็นเนื้องอกอีกนะครับสรุปง่ายๆก็คือมันมีสารต้านอนุมูลอิสระมีสารต้านมะเร็งนะครับอีกทั้งยังช่วยบรรเทาอาการปวดลดการอักเสบของไขข้อกระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อต่างๆแถมยังบำรุงสมองได้อีกด้วยนะครับนี่คือสรรพคุณคร่าวๆของลำไยแล้วทำไมคนจีนถึงถือว่าลำไยเนี่ยเป็นผลไม้มงคลซึ่งคนจีนบางกลุ่มนะครับได้ใช้ลำไยใช้ผลลำไยเนี่ยไปใช้ร่วมพิธีการชั้นสูงเพราะเชื่อกันว่าเป็นสัญลักษณ์ของความรักความชื่นหวานสำหรับหนุ่มสาวในงานพิธีมงคลต่างๆนะครับคือเขาจะนิยมนำเอาลำไยเนี่ยไปใช้กับงานพิธีมงคลต่างๆซึ่งภาษาจีนเนี่ยแปลความหมายของลำไยก็คือดวงตามังกรซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของฮ่องเต้เมืองจีนเลยนะครับ นั่นหมายถึงว่าความเป็นผู้มีอำนาจเป็นผู้นำปวงชนลำไยถึงเป็น ผลไม้ส่งออกอันดับต้นๆเป็นไม้เศรษฐกิจเป็นผลไม้เศรษฐกิจอันดับต้นๆที่ส่งออกไปจีนนะครับส่วนใหญ่จะปลูกกันในเขตภาคเหนือแต่ราคาก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับตอนนี้ก็จีนก็ปลูกเยอะแต่ช่วงนี้ก็ถือว่าทุเรียนมาแรงนะครับลำไยอาจจะราคาตกบ้างก็เป็นธรรมดาของภาวะเศรษฐกิจก็เป็นอีกหนึ่งไม้ผลที่น่าปลูกนะครับซึ่งผมก็ได้เลือกมาติดสวนไว้ก็มีหลายอย่างเหมือนกันแต่วันนี้นำสรรพคุณแล้วก็เรื่องราวดีๆของลำไยมาเล่าให้ฟังขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับ